สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 1 ของ playlist เปิดหนังสือสอนนะหนังสือใน playlist นี้เนี่ยจะใช้หนังสือสมการเชิงอนุพันธ์ นะ วิชาสมการเชิงอนุพันธ์นั้นนะมีการเรียนการสอนอยู่ในหลายมหาวิทยาลัยนะ หนังสือเล่มนี้นะมีทั้งหมด 3 เล่มนะ วางจำหน่ายอยู่ที่ร้านเมปมาร์เก็ต คนที่มีหนังสืออยู่แล้วก็หยิบขึ้นมานะใช้ประกอบ ได้เลยนะคนที่ไม่มีก็ไปพิมพ์เอกสารประกอบคลิปมาดูได้ บทที่ 1 สมการเชิงอนุพันธ์เบื้องต้นนะ การหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นั้นมีหลายวิธีนะในคลิปนี้ก็จะพูดถึงหัวข้อ 1.1 การหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์แบบแยกตัวแปรได้ หัวข้อ 1.1 นะสมการแยกตัวแปรได้นั้นนะสำหรับสมการ mdx บวก ndy นะเป็นสมการแบบแยกตัวแปรได้ก็คือสามารถจัดรูปพิชคณิตเขียนใหม่ได้เป็นนะ f x dx บวก gy dy เท่ากับ0นะความหมายก็คือนะตัว m ตัวนี้สามารถแยกได้เป็น2ส่วน ส่วนของฟังก์ชัน x ส่วนของฟังก์ชัน y n นี่ก็เหมือนกัน แยกเป็นส่วนของฟังก์ชัน x กับส่วนของฟังก์ชัน y นะ แล้วก็นะจัดรูปพิชคณิตต่อ พอได้สมการนี้แล้วนะ ก็ใช้การอินทิเกรตทั้งสองด้านนะอินทิเกรตผลบวกเท่ากับผลบวกของการอินทิเกรต อินทิเกรต0ได้ค่าคงตัว นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบผลเฉลยของสมการแบบแยกตัวแปรแล้ว ตัวอย่าง 1.1.1 มี 3 ข้อย่อยนะ เดี๋ยวเราจะหาผลเฉลยทั่วไปของข้อ 1 กันนะข้อ 2 ข้อ 3 เดี๋ยวไปทำโจทย์กันนะ5คูณ1ลบ y กำลัง2 dx ลบ 2xy dy เท่ากับ0นะ x หารตลอดนะ1ลบ y กำลัง2หารตลอด กลายเป็นสมการแบบแยกตัวแปรละ อินทิเกรตทั้งสองด้านนะอินทิเกรตผลต่างเท่ากับผลต่างของการอินทิเกรต อินทิเกรตตัวนี้ก็ได้เป็น log absolute x นะ กลายเป็น 5 แล้วก็ log absolute x 2y dy จัดรูปพีชคณิตเป็น d ของ1ลบ y กำลัง2นะพื้นฐานสำคัญก็คือเทคนิคอินทิเกรตที่เรียนในวิชา Calculus นะ เปลี่ยนจากนะ log ผลบวกเป็น log ผลคูณแต่ตัวนี้มี 5 อยู่หน้า log 5 เข้ามาข้างในก่อน เป็น log absolute x กำลัง5นะ เสร็จแล้วก็เป็น log ผลคูณนะ ใช้คุณสมบัติของนะ log ผลคูณนะ จากบรรทัดนี้นะ absolute ก็รวมกันนะ absolute ของ x กำลัง5คูณกับ absolute ของ1ลบ y กำลัง2ก็รวมเป็นชิ้นเดียวกัน log ฐาน e นะพอ log หายไปก็กลายเป็น x กำลัง5คูณกับ1ลบ y กำลัง2ค่าคงตัวตัวนี้เนี่ยก็มาจาก e ยกกำลัง c 2นั่นเอง อันนี้คือผลเฉลยทั่วไปละนะ เปิดหนังสือสอนเนี่ยก็มีของแถมเพิ่มเติมคือ เอาเครื่องคิดเลข Wolfram Alpha มาช่วยในการเรียนการสอนวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ นะการพิมพ์สูตรนะ บันทึกไว้เป็น playlist เลยนะมี 20 กว่าคลิปแล้วตอนนี้นะ เริ่มคลิปที่ 1 ใน คลิปหมายเลข 845นะสนใจการใช้งานก็ไปดูได้นะคำแนะนำในการพิมพ์สมการเชิงอนุพันธ์ลงไปเลยนะ5คูณ1ลบ y กำลัง2 dx ลบ 2xy dy เท่ากับ 0 อันนี้ก็เป็นการพิมพ์อย่างง่ายนะ กดเท่ากับ นะ Wolfram Alpha ก็จะทบทวนโจทย์ให้โจทย์รูปแบบที่พิมพ์เข้าไปถูกต้องไหม นะถูกต้องแล้วก็ทำงานต่อได้นะดูผลลัพธ์อื่นๆได้ ถ้าไม่ถูกต้องไปแก้ไขที่นี่นะ นี่ก็โจทย์รูปแบบหนึ่งนะสมการแบบแยกตัวแปร นะอันนี้ก็รูปแบบหนึ่งนะ เลื่อนดูคำตอบนะ โปรแกรม Wolfram Alpha นั้นนะเป็นคอมพิวเตอร์ นะคิดเลขเร็วกว่าเรานะมันก็เลยจัดรูป y ในเทอมของ x เห็นชัดเจนให้เราดูนะ แต่ตำรากระดาษหลักสูตรการเรียนการสอนทั่วไปของวิชาสมการเชิงอนุพันธ์นั้นนะ ได้สมการคำตอบถือว่าใช้ได้แล้ว ข้อ 2 dy by dx เท่ากับ นะ 3y ลบ xy หารด้วย x กำลัง2บวก1นะ เราก็คูณไขว้แล้วนะ dx มาด้านนี้นะ x กำลัง2บวก1มาด้านนี้ ย้ายข้างมานะ y หารตลอด x กำลัง2บวก1หารตลอดเป็นสมการแบบแยกตัวแปรแล้ว อินทิเกรตทั้งสองด้านนะอินทิเกรตผลต่างเท่ากับผลต่างอินทิเกรต อินทิเกรต0ได้ค่าคงตัว นะ1ส่วน y dy เหมือนเดิมตัวนี้แยกเป็น2ชิ้นนะ3หารด้วย x กำลัง2บวก1 dx อินทิเกรตพจน์นี้ก็เป็น3 arc tan นะอินทิเกรตพจน์นี้ก็จัดรูปต่ออีกนิดนึง x dx คือ d ของ x กำลัง2บวก1แต่มันเกินไป2ก็มาหารทิ้งจัดรูปพิชคณิตกัน2นะ คูณ log นะ x กำลัง2บวก1นะจะใส่ค่าสมบูรณ์ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่า x กำลัง2บวก1มันเป็นบวกอยู่แล้วนะ2คูณตลอดค่าคงตัวก็เปลี่ยนเป็น c ละนะ บรรทัดนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบได้บรรทัดนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบได้หรือจะจัดรูปถึงขั้นนี้ก็ได้เอาล็อก2พจน์นี้มารวมกันนะ อันนี้ก็เป็นผลเฉลยทั่วไปได้ Wolfram Alpha พิมพ์สูตรได้หลายแบบนะภาษาบรรยายนะหรือภาษา Math Input ก็ได้ ถ้าใช้ Math Input นั้นนะเราก็ต้องคลิกสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อนนะคลิกสัญลักษณ์เศษส่วน พิมพ์ dy by dx เท่ากับ แล้วก็มาคลิกสัญลักษณ์เศษส่วนตัวนี้แล้วก็พิมพ์สูตรซ้ำอีกครั้งหนึ่ง กติกาการพิมพ์แบบนี้แนะนำไว้ใน playlist Wolfram Alpha นะสนใจไปดูกันได้ คลิกเท่ากับนะนี่ทบทวนโจทย์ให้ แต่สัญลักษณ์ตัวนี้ใช้เป็นอนุพันธ์ย่อยนะ นี่ก็ทบทวนโจทย์ให้นะแยกตัวแปรเห็นชัดเจนไหม อันนี้ก็โจทย์นะทบทวนให้เห็น สูตรคำตอบจะเขียน y ในเทอมของ x เห็นชัดเจนนะ หลักสูตรการเรียนการสอนนะ หลายมหาวิทยาลัยนะไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนี้นะ เนื่องจากโปรแกรม Wolfram Alpha เป็นคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องคิดเลขเป็น AI อันไหนที่มันพอทำได้มันก็ทำให้เราดูเพราะว่ามันคิดเลขเร็วกว่าเรา นะ เราเอาแค่สมการคำตอบใช้ได้ละ ข้อ3เนี่ยจากสมการนี้นะ e กำลัง y หารตลอดนะดูพจน์นี้นิดนึงนะตัวนี้มันหมายถึง e ยกกำลัง x กำลัง2คูณกับ e กำลัง y e กำลัง y หารตลอดนะก็กลายเป็นสมการแบบแยกตัวแปรละ อินทิเกรตทั้งสองด้านนะ 2x dx ก็คือ d ของ x กำลัง2ตัวนี้มองเป็นตัวเลขยกกำลัง y นะ อินทิเกรตพจน์นี้ก็ใช้สูตรว่าอินทิเกรต e กำลัง u du ได้เป็น e กำลัง u ตัวนี้ก็นึกถึง e กำลัง ay dy ก็เป็น a กำลัง y หารด้วย log a บรรทัดนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบแล้วนะ คูณตลอดย้ายข้างก็ถือว่าเป็นคำตอบเป็นผลเฉลยทั่วไปเหมือนกัน นะ Wolfram Alpha นะ ถ้าเราต้องการเข้าใจง่ายนะเมื่อไหร่ก็ตามมีการคูณแถมดอกจันให้นะ การพิมพ์สูตรก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะก็เลือกกันนะตามความเหมาะสมพิมพ์เก่งนะ ก็ละไว้ได้นะแต่ต้องการถูกต้องแม่นยำก็เติมดอกจันแทนการคูณ exp นี่หมายถึง e ยกกำลังนะ ก็พิมพ์สูตรตามปกติเหมือนกับภาษา Python ภาษา C ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละนะ พิมพ์แล้วก็ทบทวนโจทย์ให้เห็นไหม ถูกต้องไหมถูกต้องทำงานต่อ นะ สูตรคำตอบนะ Wolfram Alpha เขียน y ในเทอมของ x เห็นชัดเจน ตัวอย่าง 1.1.2 จงหาผลเฉลยเฉพาะ ของสมการเชิงอนุพันธ์ นะข้อ1นะข้อ2เดี๋ยวไปอ่านโจทย์พร้อมกันข้างหน้านะ จากสมการนะ log y กำลัง2คูณ y prime เท่ากับ x กำลัง2 y จัดรูปใหม่นะ y prime ก็คือ dy by dx dx ก็ไขว้มาด้านนี้ นะ y หารตลอดมาด้านนี้แล้วนะแล้วก็ย้ายข้าง x กำลัง2 dx มาที่นี่ ต่อไปนะอินทิเกรตผลต่างเท่ากับผลต่างอินทิเกรตนะอินทิเกรตข้างนี้ก็อินทิเกรต0ได้ค่าคงตัว dy ส่วน y นะก็เปลี่ยนเป็น d log y เห็นไหมพื้นฐานคือเทคนิคอินทิเกรตนะเรียนในวิชา Calculus นะ โครงสร้างขณะนี้ก็คือ u กำลัง2 du อินทิเกรตและได้เป็น u กำลัง3ส่วน3 u คือ log y อันนี้ก็เป็น x กำลัง3ส่วน3 3คูณตลอดนะค่าคงตัวก็เปลี่ยนเป็นตัว c x 2 y 1แทนค่าและได้ค่าคงตัวเป็นลบ8นั้นผลเฉลยเฉพาะนะได้เป็นสมการนี้แหละนะเพราะฉะนั้นคำตอบเป็นสมการได้นะ ตำรากระดาษโดยทั่วไปก็ไม่เน้นว่าจะต้องเขียน y ในเทอมของ x อย่างชัดเจน Wolfram Alpha นะ log ฐาน e ใช้ log log y กำลัง2 dy เท่ากับ นะ x กำลัง2 y dx นะ ถ้าไม่แม่นยำภาษาคอมพิวเตอร์นะแนะนำให้เติมดอกจันตรงนี้นะ จะได้เห็นชัดเจนว่า x กำลัง2คูณกับ y นะแต่นี่ Wolfram Alpha นะ ตีความให้เราถูกต้องไหมก็ดูที่ข้างล่างนี้ถูกต้องนะ ตรงกับที่เราอยากได้นะ ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็เจอการคูณก็แถมด้วยดอกจันนะ อันนี้ก็โจทย์นะ ผลเฉลยนั้นนะ จัดรูปให้นะ y ในเทอมของ x เห็นไหม yx เท่ากับ e ยกกำลังรูทที่3 c 1บวก x กำลัง3นะ เพราะฉะนั้นผลเฉลยนั้นนะ โปรแกรม Wolfram Alpha เป็นคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องคิดเลขเป็น AI อันไหนที่มันจัดรูปเก่งกว่าเรา มันจัดรูปให้อยู่แล้วนะ แล้วก็แถมนะอันนี้ก็เรียกสนามเวกเตอร์นะหรือสนามความชัน สนามของ dy by dx นะหลักสูตรการเรียนการสอนของ บางมหาวิทยาลัยเขาจะหาผลเฉลยผ่านสมการผ่านกราฟลักษณะนี้ด้วย ข้อ2นะ 4 y กำลัง2 x dy บวก sec กำลัง2 y dx นะ sin กำลัง2หารตลอด sec กำลัง2หารตลอด1ส่วน sec กำลัง2เป็น cos กำลัง2 1ส่วน sin กำลัง2เป็น cosec กำลัง2นะอินทิเกรตทั้งสองข้างนะอินทิเกรตผลบวกเป็นผลบวกของการอินทิเกรต cos กำลัง2นะเทคนิคอินทิเกรตก็เปลี่ยนเป็น1บวก cos 2y ส่วน2แต่นี่มีเลข4อยู่ก็ตัดกันเหลือ2นะ1 dy นะได้ y ตัวนี้กลายเป็น 2y cos 2y dy อินทิเกรตและได้เป็น sin 2y ส่วน2นะ2ตัดกันไปก็เหลือ sin 2y เฉยๆอันนี้ก็สูตรอินทิเกรตนะลบ cos x x เป็นพายส่วน2 y เป็นพาย นะแทนค่าและได้ค่าคงตัวเป็น c เท่ากับ2พาย เพราะฉะนั้นผลเฉลยเฉพาะนะค่าคงตัวหายไปแล้วเห็นไหมเป็นตัวเลขละ นะการเขียน y ในเทอมของ x บางครั้งเขียนยากมากนะนี่ y กำลัง1แต่ y นี้อยู่ในฟังก์ชัน sin จะเขียน y ในเทอมของ x ยากมากนะเพราะฉะนั้น นะสมการคำตอบใช้ได้แล้วนะเวลานำไปประยุกต์ใช้งาน Wolfram Alpha นะบางครั้งอาจจะใช้คำสั่ง dissolve นะ sin เว้นวรรคนิดหนึ่งนะยกกำลังสอง dy บวก sec เว้นวรรคนิดหนึ่ง y ยกกำลังสอง dx เท่ากับ0นะทบทวนโจทย์ให้ตรงไหมกับที่อยากได้ตรงแล้ว นะสมการแบบแยกตัวแปรเห็นชัดเจนแล้วนะ ผลเฉลยตอบในรูปแบบสมการเพราะว่าจัดรูปยากมากเห็นไหม Wolfram Alpha ยังไม่จัดรูปให้เราเลยนี่ y ส่วน2แต่ y ตัวนี้มันหลบอยู่ในฟังก์ชัน sin เพราะฉะนั้นผลเฉลยก็เลยตอบในรูปแบบของสมการนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ 1 ของ playlist เปิดหนังสือสอนหนังสืออะไรหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์ นะก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะหัวข้อ 1.2 สมการเอกพันธ์นะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ